สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะมื้อนี้เพิ่นก็มีต้นไม้ประดับสวยๆงามๆเป็นไม้มงคลความหมายดีเนาะจ้ามาให้ชมอีกแล้วเด้อจ้าต้นนี้ก็สิมีชื่อว่าแก้วสารพัดนึกจ้า กำลังเป็นที่นิยมกำลังมาแฮงในช่วงนี้เลยเด้อจ้าค่ะ อันนี้เพิ่นก็เอามาให้คนสำหรับคนที่ชื่นชอบต้นไม้เนาะจ้าสำหรับต้องการอยากปลูกค่ะต้นนี้ก็สิเป็นตระกูลของบอนเด้อจ้าค่ะ มาเบิ่งราคากันเลยค่ะ ราคาก็บ่แพงปานใดค่ะ ราคาย่อมเยาเนาะจ้าสามารถอ่าซื้อหามาปลูกได้เลยเด้อจ้าเขาก็เป็นต้นไม้ฟอกอากาศได้ดีนำเด้อจ้าเดี๋ยวเพิ่นสิมาให้เบิ่งต้นนี้เนาะค่ะเบิ่งค่ะต้นนี้ก็อยู่ในกระถางค่ะ ยังบ่ทันได้แยกออกมาปลูกเลยจ้าค่ะ ถ้าเป็นต้นแก้วสารพัดนึกเนาะจ้าค่ะ ถ้าเขาออกดอกเนาะจ้า ความหมายค่ะ ความหมายความเชื่อค่ะ หมายถึงคือว่าเนาะค่ะ ก็คือคิดสิ่งใดก็สิได้สิ่งนั้นเนาะจ้าเป็นก็เป็นความหมายดีๆเนาะจ้ามีความหมายที่ดีตามชื่อของเขาเลยล่ะค่ะ แก้วสารพัดนึกต้นนี้ค่ะ บางคนก็สิเอิ้นว่า ว่านแก้วหน้าม้าแล้วก็ว่านสารพัดนึกค่ะ บางคนก็เอิ้นบ่คือกันเนาะค่ะ บางที่ก็เอิ้นเอิ้นแตกต่างกันออกไปเนาะจ้าบางคนก็เอิ้นแบบว่าแก้วสารพัดนึกเนาะค่ะ บางคนก็เอิ้นว่านสารพัดนึกจ้าต้นแก้วสารพัดนึกนี่ค่ะ เป็นต้นตัวเมียเด้อจ้าต้นนี้ก็สิเป็นตัวเมียค่ะ สังเกตแบบใดเนาะค่ะว่าเป็นต้นตัวเมียเนาะจ้ากะสังเกตตรงใบเด้อค่ะกะต้นตัวเมียเขาสิบ่มีหยักเนาะจ้าถ้าเป็นต้นตัวผู้ของเขาก็สิมีหยักรอบใบจ้า ค่ะเฮาก็มาเบิ่งลักษณะเนาะค่ะต้นแก้วสารพัดนึกเนาะค่ะ ลักษณะนะจ๊ะลักษณะของใบค่ะ ใบก็สิมีสีเขียวเข้มค่ะ เป็นรูปวงรียาวแหลมจ้าลักษณะรวมๆแล้วก็งามเด้อค่ะก้านกระดูกใบก็สิมีสีเขียว สีขาวค่ะ เขียวอมขาวเนาะจ้าก็สิมีความสวยความงามค่ะ บางคนก็สิว่ามีสีขาวตัด หรือว่าบางคนก็สิมีแบบแบบว่าขาวอมเขียวเขียวอมขาวก็ได้เด้อจ้าต้นก็สิมีอวบแข็งแรงค่ะลำต้นก็สิมีความอวบความแข็งแรงค่ะ ใบก็สิมีความแข็งแรงจ้า ต้นอ่าจะเริ่มเติบโตเนาะค่ะเขาสิใหญ่ส่ำใดสูงส่ำใดเนาะค่ะ บางต้นก็สิสูงประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเซนติเมตรค่ะ บางต้นก็ถ้างามแน่ก็สิประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเซนติเมตรเด้อจ้า ค่ะมาเบิ่งวิธีการดูแลรักษาต้นแก้วสารพัดนึกของเฮาได้เลยเนาะจ้าสำหรับต้นแก้วสารพัดนึกเนาะค่ะ เขาก็บ่ค่อยมักน้ำปานใดเด้อจ้ากะเพิ่นมีวิธีเคล็ดลับง่ายๆค่ะ มาแบ่งปันจ้าถ้าอยากให้ใบสวยลำต้นแข็งแรงใบบ่บ่เหลืองเนาะจ้าค่ะเฮาสิรดน้ำแบบใดเนาะจ้าการรดน้ำค่ะ เพิ่นก็สิรดประมาณ สองถึงสามมื้อรดเทื่อหนึ่งเนาะจ้า ต้นแก้วสารพัดนึกหรือว่าว่านแก้วหน้าม้าค่ะ เขาก็สิบ่ค่อยมักแดดปานใดเด้อจ้า เขาก็สิมักอยู่ที่ร่มๆเนาะค่ะ วิธีสังเกตจั่งใดเนาะค่ะว่าต้นแก้วสารพัดนึกของเราต้องการน้ำเนาะค่ะ ก็คือสังเกตง่ายๆค่ะ พอเวลาดินในกระถางแห้งเนาะจ้า เราก็รดน้ำเลยได้เลยจ้า ถ้าดินในกระถางยังมีความชุ่มมีความชื้นอยู่ค่ะก็บ่ต้องรดน้ำก็ได้ค่ะ ค่ะต้นไม้ต้นนี้ก็ดูแลง่ายง่ายจ้าพี่น้องค่ะ เอกลักษณ์ของต้นสารพัดนึกเนาะค่ะก็สิมีใบสวยต้นสวยค่ะ ที่มีลายสวยโดดเด่นค่ะ เป็นไม้มงคลค่ะ ที่มีความความหมายดีๆค่ะก็เป็นไม้ไม้มงคลแล้วก็ชื่อเขาก็ยังมงคลอีกนำเด้อจ้าก็เป็นไม้ฟอกอากาศได้ดีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ เพ็ญก็เอาต้นแก้วสารพัดนึกต้นไม้สวยๆงามๆมาให้เบิ่งแล้วจ้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเด้อจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้เพ็ญก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ